I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you
หนูติดอะไรพี่ติดแต่หนูพี่ไม่ได้ติดคอมซะหน่อยหนูติดอะไรพี่ติดแต่หนูพี่ไม่ได้ติดคอมซะหน่อย
เอาแล้วคุณผู้ชม
รักหนูนะ รักหนูนะ
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.
นี่ ทุกค นเป็นไงคะ เป็นไง
ไม่กอดพี่อ่ะ
มา
เอ้ย
เป็นไง
ไม่กอดพี่อ่ะ
มา
เอ้ย
เวลานางเอกเหนื่อยใช่ไหมคะนางเอกก็จะนอนในกองเบสอะไม่เคยหลับในกองไม่เหมือนคนบางคน
ยังไง ใครพูดชื่อมาเลย
เฮ้ยดีว่ะ อันนี้ดีสบายด้วยดูนะสมมติว่าเรานอนเราแบบพักอยู่ที่กองใช่ป่ะสมมตินี่คือเก้าอี้เราใช่ป่ะเราก็พิงอย่างนี้
ใจเย็น
อุ้ยฟิลเตอร์มันปังว่ะ
ๆขับรถขับรถก่อน
อุ้ยฟิลเตอร์มันปังว่ะ
ขับรถขับรถก่อน
ขาดแผ่นรอง หูฟังแล้วก็เมาส์
จะเป็นสิ่งที่หนูไม่ซื้อให้แน่นอน
ทำไงอ่ะ
ซื้ออะไรโทรศัพท์อยู่ไหน
ฮะ
โทรศัพท์อยู่ไหน
ดูฮะ
โทรศัพท์อยู่ไหน
ดูฮะ
โทรศัพท์อยู่ไหน
ดูข้างล่าง
เราซื้อเลยซื้อเลยซื้ออะไร
ซื้อได้เลยเหรอ ให้อนุญาต
อนุญาต
จริงไหม
ถ้าหนูไม่อนุญาตแล้วพี่จะเล่นยังไงจะบังคับยังไงเมาส์ก็ไม่มี กดยังไงอันนี้แค่นี้
ไปสั่งกันเลย
โอเคแล้วขึ้นมาข้างบนด้วยนะหนูไม่ลงไปนะ
อะไรนะ ได้ครับ
สั่งเสร็จก็ขึ้นมานะ
เอาแบบเป็นคอมเครื่องใหม่
หนูบอกเลยหนูบอกเลยวันเกิดพี่ไม่มีอะไรพวกนี้แน่นอนเพราะว่าหนูจะไม่ซื้อให้พี่เล่นแน่นอนเพราะพี่ติด
หนูติดอะไรพี่ติดแต่หนูพี่ไม่ได้ติดคอมสักหน่อย
เอาแล้วคุณผู้ชม